หนึ่ง action
นี่ครับคือถุงมือไนลอนนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานทุกประเภทเลย บอกเลยครับตัวนี้เหนียวมากๆ ด้านฝ่ามือเป็นแบบนี้เลย เป็นยาง ตัวนี้บอกเลยนะครับ ว่าทนทานสุดๆนะ ไม่ว่าจะใช้กับอุปกรณ์ช่างนะครับ อย่างนี้ นี่ไม่มีหลุดมือ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดมือนะครับ หรือว่าจะไปปูสังกะสีทำกันสาดอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวมันจะบาดมือครับ ไม่มีขาดนะแบบนี้เลยคุณลูกค้า เดี๋ยวตามผมมา เดี๋ยวให้ดูหลายๆอย่างนะไม้ จะไปแบกมงแบกไม้ไม่ต้องกลัวเสี้ยนตามครับ นี่แบบนี้เลยโหบอกเลยทนทานสุดๆเดี๋ยวไปแบกปูตรงนู้นด้วย มาเลย ฝนก็ตกโอ้ย นี่ แบกทรงแบกเสาไม่ต้องกลัว มือจะถลอกนะคุณลูกค้า นี่ครับเหนียวมากๆ ไม่มีขาดเลยนะ มือผมไม่เป็นไรครับ ใครที่สนใจวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษถุงมือตัวนี้นะห้าคู่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าไปหาซื้อตามร้านทั่วไปนะบอกก่อน ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นคู่เป็นคู่อ่ะแต่อันนี้เราให้เลยครับห้าคู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้น ใครที่สนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปเลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ โอ้ยเหนื่อย ไม่ต้องจ่ายก่อนสักบาทเดียว จ่ายเงินหน้าบ้านแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย